สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Donut_KD ครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดกล่องสกินไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็น อี พี สอง เนาะ ต่อจากเดิมนะครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ เปิด ห้า ครั้งนะครับผมก็คือเกลือนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเปิดต่อละกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปิดทั้งหมด สิบ ครั้งละกันเนาะ ก็คือจะแบ่งเป็นการเปิด ห้า ครั้งรวดเลยแบบเปิดทีเดียว ห้า กล่องเลย หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เปิดทีละกล่องอีก ห้า ครั้งนะครับ โอเคครับผมก็ไปลุยกันเลยนะครับผม ห้า กล่องแรก สกินจะออกไหมครับ มาลุ้นกัน เปิดเลย โอ้โห ไม่ออกเลยครับผมเป็นเพชร ห้าสิบ แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่อีกหนึ่งนะครับผมโอเค ก็ต่อไปก็เปิดทีละกล่องเนาะ ห้า ครั้ง กล่องแรกมาครับ ชิ้นส่วนฮีโร่ครับผม กล่องที่สองครับ อ้าว ได้กรอบโปรไฟล์เลยนะครับผม ของอารัมเนาะ ถือว่าดวงดีนะครับ นี่โอกาส หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ในการได้รับ โอเค ผมว่าคลิปนี้ผมก็ถือว่าโชคดีละ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็น ครั้งที่สองเนาะ ต่อไปครั้งที่สามครับ ได้เพชรครับผม ครั้งที่สี่ครับ ได้เพชรอีกแล้วครับผม ครั้งสุดท้ายเนาะ โอ้โห ได้เพชรอีกแล้ว ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการเปิดกล่องนะครับผม สำหรับ สกินไทยนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับ อี พี แรกเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์ละกันเนาะ เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะครับ สำหรับ อี พี สอง ในการเปิดสกินไทยนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ